มาจ้ะทุกคน ตอนนี้ Chansouk กำลังอั่น อิหยัง <laughs> คั่วเห็ดเนาะ ผัดอันนั้น ผัดเห็ดหรือว่าคั่วเห็ดหั้นใส่ไข่ ใส่ไข่แล้วก็ใส่ผักหน่อยหนึ่ง พอดีว่ากำลังจะไปเวียก ก็เลยอั่น กำลังจะกินข้าวเช้า มาเด้อพี่น้อง อั่น มากินข้าวนำกันได้ปะเนี่ย <laughs> แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดผัดก่อนเนาะ มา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 ผัดอันนี้นำ
เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ผัดเห็ด คั่วเห็ด ใส่ไข่ ผัดผักรวมมิตร ใส่เห็ด ใส่ไข่จ้า
มาเด้อจ้ะทุกคน มากินข้าวเช้านำ Chansouk เด้อ มาปั้นข้าวเช้านำกัน อั่น กับข้าวเหนียวร้อนๆเด้อพี่น้อง อั่น พอดีว่า Chansouk กำลังจะไปเวียกเนาะ คั่วอั่น คั่วอั่นผัก คั่ว คั่วไข่ใส่เห็ด มาเด้อพี่น้องป้องปายผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้มากินข้าวนำ Chansouk เด้อ อืม ขออนุญาตกินคำใหญ่เด้อ <laughs> เพราะว่าจะฟ้าวไปเวียก อืม อืม แซ่บพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้องกินนำกัน <laughs> ป้าแซ่บแฮง อืม ใส่กระเทียมน้ำหอม อืม แซ่บแฮงพี่น้อง อืมช่วงนี้ Chansouk กินข้าวแซ่บแซ่บตอนกลางคืนหิวข้าวแต่ว่าบ่ลุกมากิน อืม จงท้องไว้กินตอนเช้าแล้ว เมื่อคืนนี้หิวข้าวพุ่มๆเลย แต่ก็บ่ลุก อืม คนจะพีกินหยังก็แซ่บพี่น้อง บ่มีส้อม ว่า บ่ได้ลุกไปเอาฟ้าวอ่ะ อืม อืม ฟ้าวกินฟ้าวแล้วฟ้าวแบบเนี้ย อืม แซ่บแฮงพี่น้อง